กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษากสศจัดเสวนาเปิดเทอมใหม่ยังมีเด็กไปไม่ถึงโรงเรียนโครงการพาน้องกลับมาเรียนพบหนึ่งเดือนหลังเปิดเทอมใหม่มีเด็กไม่ได้ไปโรงเรียนและเสี่ยงหลุดจากระบบการศึกษาช่วงรอยต่อกว่าแสนรายเหตุโควิด สิบเก้า ส่งผลยากจนเฉียบพลันไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมไม่มีเงินค่าเดินทางภาคีเครือข่าย สิบสี่ หน่วยงานเร่งสร้างกลไกช่วยเหลือหลังพบระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนเด็กหลุดออกนอกระบบการศึกษามากที่สุด
ที่สำคัญของกระทรวงศึกษาธิการนะครับคือโครงการพาน้องกลับมาเรียนชื่อโครงการนี้มันมีที่มาก็เนื่องจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาส่วนหนึ่งนี่หลุดออกไปจากระบบการศึกษาถึง สองแสนสามหมื่น กว่าคนท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุชเทียนทองเนี่ยรับทราบปัญหารับทราบข้อมูลก็มีความเป็นห่วงท่านนายกย้ำว่าเราจะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังจึงได้สั่งการมาที่กระทรวงศึกษาธิการให้รีบติดตามค้นหาเด็กเหล่านี้ให้กลับเข้ามาสู่ระบบให้ได้มากที่สุดเราก็ติดตามค้นหาเด็กได้กลับมาเป็นจำนวนมากประกาศว่าต่อไปนี้ สิบสอง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงศึกษากระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยและอีกหลายหน่วยงานรวมทั้งกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาที่ท่านดอกเตอร์ไกรยศดูแลอยู่ก็ไปร่วมกัน เอ็ม โอ ยู ว่าเราจะร่วมกันติดตามและค้นหานักเรียนที่หลุดไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนนี้ให้กลับเข้าสู่ระบบให้ได้มากที่สุดล่วงเลยเวลามาประมาณ หก เดือนที่เราร่วมมือกันติดตามค้นหาทุกโรงเรียนทุกเขตพื้นที่ทุกวิทยาลัยโดยเราเอารายชื่อ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนที่หลุดเนี่ยนะครับส่งไปให้หน่วยปฏิบัติในพื้นที่ตอนนี้ยังเหลืออยู่อีกประมาณหลักหมื่นภายในเดือนกรกฎานี้จะต้องตามให้ครบทุกคนเด็กที่เรากลับมาแล้วเราจะต้องดูแลช่วยเหลือกสศให้งบประมาณลงไปสนับสนุนให้ปัจจัยช่วยเหลือนักเรียนยากจนให้นักเรียนทุนเสมอภาคและก็ให้กลุ่มรอยต่อที่มีแนวโน้มว่าจะหลุดออกไปโครงการนี้เนี่ยเราบูรณาการทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วนที่สำคัญยิ่งคือกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานี่ดูแลเพิ่มเติมเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กหลุดอีกครั้งหนึ่งครับ
การกลับมาสู่ระบบการศึกษาของเด็กจำนวนมากเนี่ยมีความท้าทายมากขึ้นในแง่ของค่าครองชีพในแง่ของค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาโดยเฉพาะจากการสำรวจที่เราทำงานร่วมกับสพฐเราพบว่ามีเด็กจำนวนมากที่จะต้องย้ายสถานศึกษาระยะทางโดยเฉลี่ยเนี่ยมากกว่าสิบกิโลที่น้องจะต้องเดินทางมากในแต่ละวันซึ่งบางคนส่วนมากที่เป็นเด็กยากจนพิเศษเนี่ยไม่มีพาหนะไม่มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางจึงมีความเสี่ยงที่จะหลุดจากตรงนี้กสศเราก็เลยเอาข้อมูลเหล่านี้ไปทำงานร่วมกับภาคเอกชนหลายๆภาคส่วนก็ทำให้เราได้รับทรัพยากรจำนวนร้อยกว่าล้านบาทในการมาสนับสนุนเด็กในช่วงชั้นรอยต่อในช่วงม สามและป หก เพื่อให้เขาสามารถที่จะกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้แล้วเราก็ตั้งใจทำงานร่วมกับ สี่ห้า หน่วยงานที่เป็นต้นสังกัดทางการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงศึกษาธิการในการทำให้ระบบนี้เป็นระบบที่มีความยั่งยืนในทุกๆปลายเทอมสองในปีต่อๆไปก็จะมีการสำรวจแนวโน้มการศึกษาต่อและแนวโน้มความเสี่ยงที่จะหลุดจากระบบการศึกษาของเด็กให้คุณครูกรอกผ่านแอปพลิเคชันพาน้องกลับมาเรียนทำงานร่วมกับศูนย์พาน้องกลับมาเรียนของกระทรวงศึกษาธิการเราสามารถที่จะตามน้องๆกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในแต่ละปีถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ได้ทุกๆปีเนี่ยก็จะเกิดระบบที่มีความยั่งยืนและมาตรการของรัฐบาลที่ประกาศเมื่อต้นเดือนมกราคมเนี่ยก็จะกลายเป็นนโยบายที่เกิดความยั่งยืนในระบบการศึกษาได้ในทุกสังกัดครับ